จะว่าไปวันนี้เราก็กินเหล้าเยอะแล้วนะเนี่ย รู้สึกเมาจังเลย หลับดีกว่า
มาแล้วลูกพ่อมาแล้ว ไม่ร้องนะลูกนะพ่ออยู่นี่แม่ทำอะไรอยู่อะทำไมไม่รู้จักดูแลลูกเห็นไหมเนี่ยลูกร้องไห้ใหญ่เลยโอ้ยอะไรของเธอเนี่ยเรียกอะไรนักหนาไม่เห็นหรอว่าคนยังนอนอยู่แต่ลูกกำลังร้องนะเธอเป็นแม่ภาษาอะไรทำไมไม่รู้จักดูแลลูกเธอเป็นพ่อก็ดูแลเองสิเมื่อวานฉันกินเหล้าจนเมาจะเอาแรงที่ไหนไปดูลูกคราวหน้าเธอก็กินให้มันน้อยลงหน่อยได้ไหมไม่ฉันจะกินเยอะเหมือนเดิมของชอบฉันอาจจะทำไมส่วนเธอก็เลี้ยงลูกไปเลยนะอืม อืม หมดแล้วว่ะนี่เธอฉันขอเงินซื้อเหล้าหน่อยสิไม่ให้หรอกไม่ให้ใช่ไหมได้งั้นเอาลูกมันนี่ นี่แน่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 
อย่าอย่าทำลูกเอาลูกฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
งั้นแกก็เอาเงินมาให้ฉันสิ
อันนี้นี่เอาไปสิ
แค่นี้ก็จบอ่ะเอาลูกแกคืนไป
โธ่ลูกพ่อพ่อขอโทษนะที่ทำให้หนูมีแม่ขี้เหล้าแบบนี้โอ้โอ้ลูกไม่ร้องนะ สงสัยลูกหิวนมแน่เลยจะทำยังไงดีเนี่ย
อืมอร่อยจังเลย
จะให้ลูกกินนมแม่ก็ดูสภาพแม่สิ กินเหล้าเมาขนาดนี้เราไม่กล้าให้ลูกกินนมหรอกกลัวลูกเป็นอะไรขึ้นมาถ้าอย่างนั้นเราไปซื้อนมผงให้ลูกกินดีกว่านี่เธอฉันจะไปซื้อนมผงให้ลูกสักหน่อยอะฝากลูกไว้สักแป๊บได้ไหม
เออเดี๋ยวฉันดูลูกให้เอามานอนไว้ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวพ่อกลับมานะลูกนะ
พอสั่งเมาหน่อยก็เริ่มหิวแล้วงั้นเราทำข้าวต้มกินสักหน่อยดีกว่า อืม เมื่อไหร่ข้าวจะสุกสักทีเนี่ยฉันเริ่มง่วงแล้วนะต้มข้าวไว้แบบนี้ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งงั้นฉันขอไปเงียบสักหน่อยแล้วกัน โอ๊ยทำไมมันร้อนๆแบบนี้เนี่ย
ฮะไฟไหม้ ตายแล้วทำยังไงดีเนี่ยฉันต้องรีบหนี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 ลืมเหล้าลืมเหล้าจะหนีไปจะลืมเหล้าไม่ได้เด็ดขาดเฮ้ยรอดแล้วของรักของห่วงของฉันดีใจจังเลยนะหยิบมันออกมาได้เนี่ย ฮะบ้านไฟไหม้ แม่บ้านไฟไหม้ได้ยังไงเนี่ยแล้วลูกล่ะลูกอยู่ไหน
ตายแล้วฉันรีบมากจนไม่ได้อุ้มลูกออกมา
ลืมลูกแต่ไม่ลืมขวดเหล้าเนี่ยนะเธอนี่มันเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ยลูกพ่อไม่ต้องห่วงนะพ่อจะไปช่วยหนูเดี๋ยวนี้
ทำไมผัวฉันมันโง่ขนาดนี้เนี่ยไฟไหม้ขนาดนั้นกล้าเข้าไปได้ยังไงมันไม่กลัวตายหรือไงเนี่ยเครียดกับมันกินเหล้าดีกว่า
ลูกพ่อ ลูกพ่ออยู่ไหนพ่อมาช่วยหนูแล้ว ลูกพ่อไม่ต้องกลัวนะลูกนะเดี๋ยวเราออกไปจากที่นี่กัน ปลอดภัยแล้วนะลูก
เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้เธอยังไม่น่ากินเหล้าอีกเหรอ
ก็เหล้ามันเหลืออยู่ตั้งเยอะนี่จะทิ้งฉันก็เสียดาย
ข้ออ้างเยอะจริงๆเลยนะเธอเนี่ยโชคดีที่ชาวบ้านช่วยกันดับไฟไว้ทันบ้านก็เลยไม่เสียหายมากแต่สิ่งที่โชคดีที่สุดก็คือ ลูกของเราปลอดภัย อร่อยจังเลยอ่ะมีความสุขที่สุดฉันรักเธอนะเล่าจ๋าดูสิเกิดเรื่องขนาดนี้ยังมีหน้ากินเหล้าไม่หยุดอีกเราคงอยู่กับคนแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแม่แบบนี้จะสอนลูกให้เป็นคนดีได้ยังไงลูกรักของพ่อถ้าหนูต้องกำพร้าแม่หนูจะโกรธพ่อไหมลูกแต่หนูไม่ต้องห่วงนะพ่อคนนี้จะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้ลูกเองเราสองคนไปจากบ้านหลังนี้กันเถอะปล่อยให้แม่มีความสุขกับเหล้าของเขาไป ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวหาเงินคนเดียวส่วนภรรยาของผมใช้เงินเก่งมากช้อปปิ้งทุกวันส่วนลูกสาวของผมก็ใช้เงินเก่งไม่แพ้กันเปลี่ยนโทรศัพท์ปีละ สองถึงสาม เครื่องสั่งของออนไลน์ทุกวันจนทุกวันนี้ผมหาเงินให้สองคนแม่ลูกใช้ไม่ทันแล้ว
พ่อแม่ว่าวันนี้เราไปกินข้าวนอกบ้านกันดีไหมแม่เห็นในโซเชียลนะพ่อมันมีร้านบุฟเฟ่มาเปิดใหม่ร้านอย่างหรูอาหารก็น่ากินวัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะ
แพงไหมล่ะแม่
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแม่เชื่อว่าขนหน้าแข้งพ่อไม่ร่วงหรอกนะแค่หัวละหนึ่งหมื่นเอง
ฮะบุฟเฟ่อะไรหัวละตั้งหนึ่งหมื่นบ้านเรามีสามคนก็ตั้งสามหมื่นเลยนะพ่อว่ามันแพงไปนะแม่อย่ากินเลย
ก็แม่อยากกินนี่พ่อทำไมพ่อชอบขัดใจแม่อยู่เรื่อยเลยงอนเล่า
อย่างอนเลยนะแม่ถ้าแม่อยากกินพ่อก็จะพาไป
จริงๆนะพ่อ
จริงสิ
พ่อดูสิเสื้อสีชมพูตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะหนูอยากได้
อืมถ้าอยากได้เดี๋ยวพ่อจะซื้อให้แล้วเสื้อตัวละเท่าไหร่ล่ะ
ตัวละห้าร้อยเองค่ะ
โอเคห้าร้อยเดี๋ยวพ่อโอนให้เลย
เดี๋ยวก่อนค่ะพ่อห้าร้อยอ่ะมันเสื้อสีเดียวแต่หนูอยากได้สิบสีรวมแล้วเป็นห้าพันค่ะพ่อ
หนูจะเอามาทำไมตั้งสิบสีละลูกเลือกสีที่ชอบที่สุดมาสีเดียวก็พอ
หนูเลือกไม่ได้หรอกค่ะพ่อหนูชอบทุกสีเลยเร็วสิพ่อรีบโอนเงินมาหนูจะได้โอนให้ร้านค้าเขาจะได้ส่งเสื้อมาให้หนูเร็วๆ
ก็ได้ก็ได้
พ่อเพื่อนของแม่เขาไปเที่ยวต่างประเทศกันน่ะแม่อยากไปบ้าง
เราไปสิ้นเดือนนี้ดีไหมโรงเรียนมิวกี้เขาหยุดยาว
ครอบครัวของเราจะได้ไปพักผ่อนที่ญี่ปุ่นกัน
พ่อว่าพวกเราเที่ยวประเทศไทยก็พอแล้วมั้งแม่
ไม่เอาแม่อยากไปเที่ยวต่างประเทศแม่อยากแต่งตัวสวยๆแล้วก็ถ่ายรูปกับดอกซากุระนะนะพ่อพาแม่ไปหน่อย
เออ
ถ้าพ่อไม่ตอบแบบนี้ก็ถือว่าตกลงแล้วนะพ่อหนูอยากได้โทรศัพท์ใหม่อ่ะ
โทรศัพท์เครื่องเดิมเสียเหรอลูก
ไม่เสียแต่ว่ามันตกรุ่นแล้ว
พ่อว่าถ้ามันไม่เสียก็ใช้เครื่องเดิมไปก่อนเถอะโทรศัพท์มันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น
ไม่เอาพ่อหนูอายเพื่อนเพื่อนของหนูเขาก็มีโทรศัพท์เครื่องใหม่กันหมดพ่อ แม่ขอเอาบัตรเครดิตของพ่อไปรูดช้อปปิ้งนะ แม่หนูไปด้วยใช้บัตรเครดิตพ่อรูดซื้อโทรศัพท์ให้หนูด้วยนะ ได้สิจ้าลูกมีบัตรพ่ออยู่ในมือ เดี๋ยวเราช้อปปิ้งกันให้เต็มที่เลย
ทำไมสองคนแม่ลูกเนี่ยนับวันยิ่งใช้เงินเก่งกันขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปครอบครัวของเราต้องล้มละลายแน่ๆเราต้องดัดนิสัยสองคนแม่ลูกนั่นซะแล้วเราเขียนจดหมายไว้ให้สองคนแม่ลูกได้อ่านส่วนเราจะหนีออกจากบ้านหลังนี้
ไปช้อปปิ้งเนี่ยสนุกจังเลยนะลูกนะดูสิได้ของมาเยอะแยะเลยนั่นน่ะสิคะแม่ว่าแต่ทำไมบ้านเงียบจังแล้วพ่อไปไหนล่ะเนี่ยพ่อจ้าพ่อเราสองคนแม่ลูกกลับมาแล้วนะแม่มีจดหมายด้วย นี่มันเป็นจดหมายของพ่อนี่คะแม่
แล้วในนั้นมันเขียนว่าอะไรอ่ะลูก
พ่อบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้แล้วเพราะเราสองคนแม่ลูกใช้เงินเปลืองเหลือเกินพ่อจะขอแยกตัวไปอยู่คนเดียวสักพักและไม่ให้เงินเราใช้ถ้าเราสองคนแม่ลูกอยากได้อะไรต้องหาเงินใช้เองจะได้รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้เงินแต่ละบาทถ้าแม่กับลูกสำนึกได้พ่อถึงจะกลับมา
ทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ยพ่อนะพ่อดูสิโทรไปก็ไม่รับ
เราจะทำยังไงกันดีจ้ะแม่หนูทำงานอะไรไม่เป็นเลย
เดี๋ยวแม่จะลองออกไปหางานทำนะลูก หลังจากที่ฉันทำงานได้แค่สองวันฉันก็รู้สึกเหนื่อยมากเหนื่อยเหมือนจะตายเลยกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายตอนนี้ฉันรู้คุณค่าของเงินแล้วฉันจะไม่ใช้เงินเปลืองอีกแล้ว
หนูด้วยจ้ะแม่
แม่มิวกี้พ่อกลับมาแล้ว
มิวกี้หนูแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยอาบน้ำดึกเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกแป๊บหนึ่งนะแม่หนูก็ชอบพูดแต่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสุดท้ายหนูก็ไม่ทำสักทีงั้นหนูขอเวลาอีกห้านาทีละกันก็ได้ก็ได้ มิวกี้ไหนบอกอีกห้านาทีจะไปอาบน้ำไงลูกแม่ก็อุตส่าห์เชื่อใจนี่เลยมาตั้งสิบนาทีแล้วหนูยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยทำไมหนูถึงพูดไม่เป็นคำพูดแบบนี้เนี่ยลูกโอ้ยแม่จะอะไรกับหนูนักหนาเนี่ยวันนี้หนูขอไม่อาบน้ำหนึ่งวันละกันทำไมหนูถึงทำตัวสกปรกแบบนี้เนี่ยลูกหนูเล่นมาทั้งวันทั้งเชื้อโรคสิ่งสกปรกมันหมักหมมอยู่ในตัวหนูนะหนูไม่รู้สึกคันหรือเหม็นสาบตัวเองบ้างเหรอลูกไม่ค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกดีมากที่ไม่อาบน้ำลูกฉันทำไมพูดไม่ฟังแบบนี้เนี่ย มิวกี้ตีสองแล้วนะลูกทำไมไม่ไปนอนอีกเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก ก็หนูไม่ง่วงอ่ะแม่ไม่ง่วงก็ต้องนอนนะลูกพรุ่งนี้หนูมีสอบเก็บคะแนนถ้าตื่นไม่ไหวจะทำยังไง โอ้ยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกหนูรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรพรุ่งนี้หนูตื่นไหวแน่นอนส่วนแม่ก็ไปนอนไปอย่ามายุ่งกับหนูเฮ้ย เฮ้ย สายแล้วนี่นะฉันจะไปสอบทันไหมเนี่ยแม่ทำไมไม่ปลุกหนูเห็นไหมหนูตื่นสายเลยเนี่ยก็หนูไม่อยากให้แม่ยุ่งไม่ใช่หรอแม่ก็ไม่ทำแล้วไงแม่นะแม่เฮ้ย ช่วงเนี้ยลูกของฉันมีพฤติกรรมแปลกๆกลับบ้านค่ำทุกวันจากที่พูดอะไรไม่เคยฟังตอนเนี้ยหนักเข้าไปอีกฉันไม่รู้จะทำยังไงกับลูกคนนี้แล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ดิฉันเป็นครูที่โรงเรียนของเด็กหญิงมิวกี้นะคะ
อ๋อคุณครูมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้เด็กหญิงมิวกี้ไม่ตั้งใจเรียนเลยค่ะการบ้านก็ไม่ทำส่งแล้วก็ชอบโดดเรียนไปร้านเกมด้วยนะคะครูไม่รู้จะทำยังไงแล้วถ้าโดดเรียนอีกครั้งอาจไม่มีสิทธิ์สอบได้นะคะคุณแม่ครูอยากให้คุณแม่ช่วยเป็นหูเป็นตาอีกแรงนึงนะคะ
ฉันรับทราบแล้วค่ะคุณครูฉันจะรีบหาทางตักเตือนลูกนะคะ มิวกี้อะไรแม่ครูโทรมาบอกแม่ว่าหนูชอบโดดเรียนไปร้านเกมจนแทบจะไม่มีสิทธิ์สอบอยู่แล้วหนูทำแบบนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยลูกจริงทำไมถึงทำแบบนี้ก็หนูขี้เกียจเรียนนะแม่ไม่ได้นะลูกหนูยังเด็กมีหน้าที่ต้องเรียนหนังสือแม่อย่าพูดมากเลยยังไงหนูก็ไม่ไปเรียนแล้วก็เลิกบ่นสักทีเถอะหนูรำคาญหนูยังเห็นแม่เป็นแม่อยู่หรือเปล่าเนี่ยทำไมพูดอะไรก็ไม่ฟังเลย
เล่นโทรศัพท์ใส่เลยฉันไม่สนใจหรอกแม่อยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
ทำไมทำแบบนี้
ไม่ตอบไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ในเมื่อลูกไม่ฟังแม่แม่ก็จะไม่พูดอะไรอีกแล้ว นั่นแม่จะไปไหนอ่ะแม่จะไม่อยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปทำไมอ่ะแม่ก็หนูไม่เชื่อฟังแม่ยังไงล่ะในสายตาของหนูยังมีแม่คนนี้อยู่หรือเปล่าแม่คงอยู่บ้านหลังนี้ร่วมกับหนูไม่ได้อีกแล้วถ้าแม่ไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงในเมื่อหนูคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้วงั้นอยากทำอะไรก็ทำเลย ไม่นะแม่หนูไม่ให้แม่ไปไม่แม่จะไปหนูต้องทำยังไงแม่ถึงจะเปลี่ยนใจอยู่กับหนูหนูต้องกลับไปตั้งใจเรียนแล้วก็เล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงแม่พูดแม่เตือนอะไรก็ฟังกันบ้างตกลงต่อไปนี้หนูขอสัญญาว่าหนูจะเชื่อฟังแม่ทุกอย่าง มิวกี้หลานยายมิวกี้เอ้ยมิวกี้ เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยเรียกก็ไม่มา อ้าวนั่นเองจะไปไหนเหรอลูกแม่หนูถือตะกร้าแบบนี้หนูก็ต้องไปซักผ้าสิถามออกมาได้นะแม่เนี่ยคำถามสิ้นคิดจริงๆเลยแม่ถามแค่เนี้ยเองต้องดุแม่ขนาดนี้เลยเหรอแม่เสียใจนะรู้ไหม แม่หนูพูดแค่เนี้ยทำไมแม่ต้องดราม่าด้วยเนี่ยโอ๊ยปวดหัวไปดีกว่า มิวกี้หลานยายมาแล้วเหรอ ยายกำลังหาหลานอยู่พอดีเลย แล้วยายหาหนูทำไมเหรอ
ยายจะให้หลานกดเบอร์นี้ให้ยายหน่อย ยายจะโทรหาน้องสาวของยาย ยายจำไม่ได้แล้วว่ามันกดยังไง นี่ก็นานแล้วที่ไม่ได้คุยกับน้องสาว
โอ้ยายแค่กดโทรออกแค่นี้ง่ายจะตาย หนูสอนยายไปหลายรอบแล้วนะ ทำไมยายถึงไม่จำใส่สมองบ้าง เวรกรรมอะไรของหนูเนี่ยถึงต้องมียายที่โง่แบบนี้
ยายขอโทษนะหลานที่จำไม่ได้ คนแก่ก็ความจำสั้นแบบนี้แหละนะ
ก็ได้ก็ได้แต่หนูจะสอนยายแค่ครั้งเดียวและครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ ถ้าครั้งนี้จำไม่ได้ยายก็ไม่ต้องใช้โทรศัพท์แล้ว
จ้าหลานว่าแต่หลานต้องพูดช้าๆนะยายฟังไม่ทัน
เออรู้แล้ว มิวกี้ลูกรักวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราไปเที่ยวทะเลกันไหมจ๊ะ อยากสิคะแม่
ไปกันเหรอจะไปทะเลกันเหรอเนี่ยยายขอไปด้วยได้ไหม
โอ๊ยไม่ได้หรอกแม่จะไปทำไมก่อน เดินเหินก็ไม่สะดวกเกะกะ
อยู่เฝ้าบ้านนี่แหละดีแล้วจ้าแม่เฝ้าบ้านก็ได้ เป็นยังไงบ้างจ้าไปเที่ยวกันมาสนุกไหมเอ่ย
ก็สนุกดีนะคะยายหนูได้กินของอร่อยเยอะแยะเลย
ดีจังเลยจ้าว่าแต่ไปทะเลทั้งทีมีของอร่อยอร่อยติดไม้ติดมือมาฝากยายบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยฉันไม่ได้ซื้ออะไรมาฝากแม่หรอกขี้เกียจถือ ถ้าแม่อยากกินอะไรก็หาซื้อแถวนี้ไปละกัน
จ้าลูกแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่แค่แซวเล่น
มิวกี้ลูกแม่สั่งอาหารทะเลมาเยอะเลย
มากินเร็ว
โหน่ากินจังเลยค่ะแม่
กินอะไรกันเหรอจ้าสองคนแม่ลูกน่าอร่อยจังเลย
แม่พูดแบบนี้คืออยากกินด้วยใช่ไหม
อาหารน่ากินจังเลยจ้ะมีตั้งเยอะแยะแบ่งให้แม่ชิมสักคำได้ไหม
ไม่แบ่งหรอกเดี๋ยวฉันกับลูกกินไม่อิ่มถ้าแม่หิวก็ไปหากินอะไรในครัวนู่นยายจะไปไหนก็รีบไปปะหนูเห็นหน้ายายแล้วกินข้าวไม่ลง
จ้าหลาน
แม่ว่ามันหนูไหมถ้าบ้านหลังเนี้ยไม่มียายก็คงจะดีกว่านี้เนาะก็ใช่นะสิลูกแม่รำคาญจะแย่อยู่แล้ว
ลูกกับหลานคงไม่รู้สินะว่าเราแอบฟังเราคงไม่สำคัญกับพวกเขาสองคนแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะอยู่บ้านหลังนี้ไปทำไมสู่เราหนีออกจากบ้านไปดีกว่า
ทำไมช่วงเนี้ยบ้านของเรามันดูเงียบๆนะเหมือนบ้านของเรามีอะไรสักอย่างขาดหายไปเลยหนูรู้สึกเหมือนแม่ไหมลูกใช่ค่ะแม่หนูก็รู้สึกว่าบ้านของเรามีอะไรขาดหายไปสักอย่างว่าแต่ยายหายไปไหนเนี่ยไม่เห็นหลายวันแล้วนะนั่นสิคะแม่หรือว่ายายจะหนีออกจากบ้านถ้าเป็นแบบนี้จริงๆจะทำยังไงล่ะลูกแม่ไม่อยากเป็นลูกอกตัญญูนะงั้นหนูว่าพวกเรารีบไปตามหายายกันเถอะค่ะยายคงไปไหนไม่ได้ไกลหรอกอาจอยู่วัดก็ได้
ปะลูกอยู่วัดนี่ก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องเป็นภาระให้ใคร
แม่อยู่นี่เองเหรอจ๊ะพวกเราตามหาแม่แทบแย่ยายจ๋ากลับไปอยู่บ้านของเรานะจ๊ะ
พวกเองสองคนมาตามหาข้าทำไมกลับไปกันเถอะถ้าบ้านหลังนั้นขาดยายไปสักคนมันก็คงไม่มีอะไรหรอกนะ
หนูขอโทษนะจ๊ะแม่ถ้าทำอะไรไม่ดีทำให้แม่ต้องเสียใจหลายครั้งหลายหนตอนนี้หนูสำนึกผิดแล้วแม่กลับบ้านเราเถอะนะจ๊ะนะจ๊ะยายต่อไปหนูจะไม่ว่ายายอีกจะคุยกับยายให้ดีทุกคำเลย
ก็ได้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นยายจะกลับบ้านของเรา